พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แสดงความยินดีที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ยกย่องประเทศไทยเป็นประเทศต้นแบบประเทศที่ 3 นำร่องจัดกิจกรรมการทบทวนการเตรียมความพร้อมกรณีภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและสุขภาพถ้วนหน้าเพื่อรับมือต่อการระบาดใหญ่โควิด -19 ทั้งนี้ประเทศไทยจะนำประสบการณ์ต่างๆเผยแพร่สู่สาธารณะในการประชุมสมัชชาอนามัยโลก 2565 เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวปฏิบัติที่ดีซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศสมาชิกจนส่งผลให้เกิดการพัฒนาเครื่องมือและกลไกใหม่รองรับวิกฤตด้านสาธารณสุขสำหรับใช้งานทั่วโลกในอนาคตอีกด้วย